กลับมากันต่อนะคะ ช่วงนี้อยู่กับขมิ้นชันตาบีจีนะคะขมิ้นชันตาบีจีเนี่ยนะคะ ช่วยในเรื่องของการอักเสบของช่องท้องกระเพาะลำไส้นะคะ เพราะว่าโอมเนี่ยนะคะเขาไปคัดเองถึงโรงงานเลย
อืม
มายิ้มล่ะ
เอาก็พูดไปส
เออโอมเนี่ยิเขาคัดเองเลยเขาบอกว่าเขาบอกกับเจ้าของโรงงานเลยว่าขอใหญ่ยาว
อ่า
ต้องใหญ่ต้องยาวแล้วเขาเอามาวางแล้วเขาจะ ทำการแบบว่าหั่นเปลือกนะเพราะว่าในขมิ้นชันเนี่ยมันจะมีสารเคอร์คูมินอยด์เยอะลดการอักเสบภายในช่องท้องกินไว้นะคะ
อืม ครับ
ซื้อเก็บไว้เวลาไปต่างจังหวัดเป็นยาสามัญประจำบ้านหรือเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวแม่ต้องเดินทางไปเวียดนาม
จ้ะ
แม่นึกถึงโอมตลอด
ไม่ต้องคิดถึงหรอกจ้ะ
แม่ก็จะซื้อขมิ้นชันตาบีจีพกติดกระเป๋าไว้เวลาเดินทางไปเวียดนามนะคะ
อืมอืม ดีมาก
วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้หนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะฮะซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะจ๊ะสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมมาในช่วงนี้ไปดูกระแสของนางงามกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมก็ร้อนแรงน่าดูเลยสำหรับเวที Miss Universe Thailand นะฮะอวดหุ่นแซ่บห้าสิบสามสาวงามครับเวที Miss Universe Thailand ในปีนี้ประชันโฉมชุดว่ายน้ำกันแบบแซ่บเลยทีเดียวนะฮะก็ที่โรงแรมพลูแมนขอนแก่นครับ กองประกวด Miss Universe Thailand เองเนี่ยนะฮะก็ได้มีการจัดประกวดรอบชุดว่ายน้ำนะฮะกับ Best Swimming Suit นะฮะประชันกันแบบว่าจะจะตัวต่อตัวกันไปเลยนะฮะโดยห้าสิบสามสาวงามครับผู้เข้าประกวดเวทีเนี่ยก็ถือว่ามาในชุดคาร์นิวัลนะฮะรื่นเริง
คานิวัลคานิวัล
บันเทิง
ไม่ใช่คานิวาล
บันเทิงรื่นเริงบันเทิงแก่นนครนะฮะเออ
เออ
ก่อนเดินโชว์นะฮะในชุดว่ายน้ำทูพีซนะครับสีชมพูนูส้มแล้วก็มีเงินเมทัลลิกนะฮะแล้วก็อวดหุ่นแซ่บสุดปังกันไปเลยทีเดียวนะครับ
นะคะเดี๋ยวจะบอกแม่ปุ้ยว่าโอมอยากจะใส่เมทัลลิก
เออ อืม
เป็นทุกวันเพจ
อืม
ก็คือยกทรงอันเดียว
ใช่
ไม่ใส่ข้างล่าง
ไม่จ่าย
เดิน เดินออกมาเลยเออนะคะแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืมก็นี่ไงก็ถือว่าแต่ละคนเขาก็มีการจัดอันดับกันนะว่าใครแบบว่ารอบของชุดว่ายน้ำใครอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามดีอะไรยังไงนะฮะ
ค่ะ
เออคราวนี้เองเนี่ยนะครับ MUT Phuket นะเขาว่าคะแนนโหวตเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ประกวดรอบชุดว่ายน้ำไปผลคะแนนโหวตจากแฟนๆก็เข้ามาร้นหลามนะจนรู้ผลว่าใครมาเป็นที่หนึ่งก็ได้แก่วีนา MUT Phuket นั่นเองนะครับ
อันนี้มันอันนี้ fast track ไม่ใช่เหรอทางทางด่วนไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
fast track fast track ก็คือทางด่วนมาจากโหวตใช่ไหม
ใช่
สี่สี่สิบเอ็ดจุดแปดใช่ไหม
ใช่
นะคะมันคือ fast track อะค่ะ fast track ก็คือทางด่วนอาจจะเข้ารอบโดยที่ไม่ต้องประกวดเลยเพราะจะมีคนโหวตให้นะคะแล้วโอมให้ใครคะ
อืม ไม่รู้ว่าไม่ได้เชียร์ใคร
เห็นเขาบอกว่าโอมเชียร์สงขลา
ใครอ่ะ
อาจี
อ๋อ
เออไม่เชียร์หรอ
ลืมว่าน้องอยู่จังหวัดอะไร
โอ้ อุ้ยเขานี่เขา สงขลากับยโสธรจะจับมือกันนะ
อืม
เออเขามีข่าวลือมาเรียบร้อยแล้วนะเขาบอกแอนโทเนียวีนาเจสซี่นารินเนี่ยตกรอบ
อืม อืม
กลายเป็นสงขลากับยโสจะจับมือกัน
อันนี้ไงสงขลา
เอ ออันนี้สงขลาป่ะ
ใช่
ไหนดูหน่อยสิ โอ้เห็นไหมเขาบอกสงขลาจะจับมือนะคะ เออนะคะคือจับมือกันกลับบ้าน <laughs> จับมือเข้ามากด
จับมือเขารอบสิ
อ๋อจับมือเข้ารอบโอเคดูเรื่องโน้ตจับมือกลับบ้าน หัวเราะตลอด
ให้กำลังใจน้องมั้ง
ฮะ
ให้กำลังใจน้องมันบ้าง
การด่านั่นแหละทำให้มันดังจำไว้เลย
อืม
เออมึงไปอวยอวยไม่มีใครชมมันหรอกเพราะมึงด่าสงขลาจับมือกับยโสคนจะตามเขาไปดูเยอะ
อืม
ใครเหรอพี่เต๋าพูดถึงเออนั่นแหละเออนะคะสุพรรณบ้านมึงทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออนะคะสุพรรณกูก็ไปสงขลาแม่สจี
อืม
เออนะคะ
แต่จริงเป็นคนเชียงใหม่นะ
มันได้หมดแหละทุกเวที
ข้ามไอ้นี่เลยอะข้ามภาคกันเลยทีเดียว
สจีเป็นลูกครึ่งเออ
อืม ไม่มีนะ
ลูกครึ่ง มึงรู้ได้ยังไง
รู้
มึงรู้ประวัติสจีได้ยังไง
รู้พ่อแม่เขาเป็นคนเหนือหมด
ไม่จริง เหนือพัทลุงขึ้นมาหน่อยนึง เหนือพัทลุงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ
อืม
อ่ะข่าวต่อไปค่ะ
ไปดูน้ำเพชรดีกว่านะฮะ
น้องน้ำเพชร
อืมน้ำเพชรนี่น้ำเพชรลูกสาวแม่อะ
ใครอ่ะ
น้ำเพชรไงที่แม่คิดว่าเป็นน้ำเพชร
มันมีเมื่อวานเจอ
น้ำเพชรเดียวที่แม่รู้จักคือ
น้ำเพชรมิสเอิร์ธก็เมื่อวานเจอน้ำเพชรมิสเอิร์ธไงเออ
เออนั่นแหละ เออก็นั่นแหละ สวนกลับหลังโดนด่าว่าประสบการณ์น้อยนะฮะล่าสุดครับเวที มิสเอิร์ธไทยแลนด์ครับในรอบคัดเลือก มิสเอิร์ธไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ครับนางงามสิ่งแวดล้อมโลกนะฮะก็จะมีการตอบคำถามจากเหล่ากรรมการซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีน้ำเพชรนี่แหละจ้าเป็นกรรมการด้วยนะครับประเด็นมีตรงที่ว่ามีสาวงามที่มีหน้าตาคล้ายน้ำเพชรที่ชื่อว่าแนน
อ่า
และน้องยังบอกว่าจะเป็นพี่น้ำเพชรในเวอร์ชันสองที่ดีกว่าและน้องยังบอกอีกว่าน้องน่าจะมีประสบการณ์มากกว่าพี่เพชรเพราะพี่เพชรเป็นสองปีของมิสเอิร์ธแต่แนนมีประสบการณ์มากกว่าสองปี
เออ เออ
ทันใดนั้นเองน้ำเพชรก็จับไมค์แล้วก็บอกว่าถ้าประสบการณ์มากกว่าพี่เพชรต้องเก้าปี
อันนี้น้ำเพชรเหรอไอ้เมื่อกี้ก่อนอันนี้น้ำเล็ดนะ
อันนี้พี่โก้
อ๋ออ๋อพี่โก้เหรอ
เออ
นั่งกันตั้งใกล้ๆไม่รู้นึกว่าน้ำเล็ดตลอด
เออนะฮะบอกว่าน้ำเพชรก็ตอบจับไมค์แล้วก็บอกเลยนะว่าถ้าประสบการณ์มากกว่าพี่เพชรต้องเก้าปีนะคะพี่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดต่างประเทศถึงเจ็ดเวทีซ้อน
เออ ใช่ค่ะ
แค่นั้นก็ว้าวลั่นเวทีกันแล้วขิงกันแบบสุดๆกันไปเลยนะคะ
เลิศ ใช่ค่ะแต่หน้าเหมือนกันโป๊กเลยนะ
อืม
หลายคนก็ก็เมาส์กันนอกเวทีเลยตะโกนขึ้นมาหมอเดียวกันหมอเดียวกันเออนะคะ
อ่า ว่า อ่า
เนาะครับแต่น้ำเพชรนี่เขาแอนตี้ศัลยกรรม
อืม
เห็นเข็มเห็นหมอนี่ไม่ได้น้ำเพชรมันร้องไห้
วิ่งหนีเลย
วิ่งเข้าไปถามหมอต้องทำอะไรเพิ่มไหม
เออ
หน้าเหมือนกันโป๊กเลยอ่ะเหมือนกันโป๊กเลยแค่อีกคนหนึ่งตัวเล็กอีกคนหนึ่งตัวใหญ่เท่านั้นแหละเออแต่หน้าที่บล็อกเดียวทรงเดียวขนาดอีน้ำเพชรจริงๆก็บอกว่าเหมือนหนูมาก
อืม อืม
เหมือนหนูมากเลยแม่แล้วผิวพรรณอะไรเหมือนกันหมดเลยนะคะ
อืม อืม
เออนะคะน้องน้ำเพชรแต่ผมยาวเมื่อกี้เนี่ยผมยาวๆเมื่อกี้
แล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้ชื่อน้องน้ำเล็ด
อืม แล้วคนเมื่อกี้อะภาพเมื่อกี้อะ
นี่แล้วแล้วเหี้ยอะไรรู้ไหม
ทำไมอะ
เต่ามึงถามสิ คนแรกเลยมึงถามเลยถามอะไร ถ้ามีคนมาเมาคุณว่าคุณเป็น sex worker คุณจะตอบว่ายังไง <laughs> กูว่าอีโก้มึงเขาเป็นนางงามสิ่งแวดล้อมมึงมาถามเรื่องเกี่ยวกับกะหรี่อีบ้า <laughs> แล้วให้กูถามคนมันยิ่งจับจ้องอยู่ด้วย อีนี่เหี้ยมาก <laughs> ถ้าคุณเป็นมีคนไปมองว่าคุณทำอาชีพ sex worker คุณจะตอบว่าอย่างไรอีเหี้ย
เออ แต่นี่คือเวที
มีสิ่งแวดล้อม นางงามรีไซเคิล
เออ
ไอ้เหี้ยมากกูถามว่าถ้ามีคนบอกว่าคุณเป็นกะหรี่คุณจะตอบว่ายังไง
อ่ะ
โยมเขากำลังถามเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า
เออ
เรื่องของการ reuse ขยะ
เออ
มารีไซเคิลอีนี่คิดเหี้ยอะไรไม่ออกคุณเป็นกะหรี่คุณจะทำยังไง แล้วให้ไม่ถามเมื่อกี้ให้กูถาม กูบอกมึงถามเองกูไม่ถามคำถามเหี้ยมาก ถ้ามีมึงโทรมาก่อนทางงามเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมีกูไปถามว่าน้องโอมคะมีกระแสข่าวลือว่าน้องโอมเป็นกะหรี่น้องโอมมึงจะตอบว่ายังไง ฮะ
ก็เหวอสิ
มึงก็บอกว่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผมเป็นมา
เพราะการเป็นกะหรี่มันเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมาจากจิตใจของเรา ไม่ทำแล้วก็เป็นกะหรี่ก็ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
แล้วก็สักพักหนึ่งดรน้องบอกว่า
บอ
เชิญมึงออกไปจากเวทีเขาไม่รับกะหรี่
ต้องเชิญกรรมการออกไปก่อน
เอา
กรรมการหาทำไม
อีโก้ไงกูบอกมึงถามเองกูไม่ถามมึงถามให้กูหน่อยกูไม่ถามบังคับให้กูถามด้วยเยี่ยมมาก โอ้ยสุดท้ายอ่ะก็อีโก้ทำเสียขบวน
เออ
ทีแรกอีครูจงครูเจงเขาก็ถามเรื่องเรื่องของการรีไซเคิลขยะดูนี่นั่น
อืม
สักพักเริ่มเหี้ยกันหมดเลย ถ้าบนโลกนี้เหลือสองคนระหว่างครูเจงกับคุณโก้คุณจะเลือกอยู่กับใครเพราะอะไร คำถามเริ่มจากที่แบบเป็นเป็นวิชาการอ่ะ
เออ
เริ่มเป็นคำถามแบบว่าแนวตลกแนว
ปัญหาชาวปัญหาชาว
ปัญหาเช่าหมดแล้ว แล้วมีนางงามคนหนึ่งมันตอบช้า
เออ
สวัสดีค่ะบ้านอีรัน
เออ
หนูมาจากจังหวัดกาญจนบุรี อ่าหนูพูดเหนือได้เลยค่ะหนูไม่ได้คนเป็นคนไม่ได้พูดเหนือนะคะ คนที่ได้พูดอยู่เหนือแล้ว ที่มึงพูดกรรมการบอกที่มึงพูดอยู่เหนื่อยอยู่แล้ว
เออ
นู่นเป็นคนกาญจนบุรี
แล้วมาตอบว่าอะไร
นู่นู่อย่างนั้นนู่อย่างนี้ กูบอกพูดเร็วๆพูดเร็วๆ
เออ
โอ๊ย
เอกลักษณ์มันไม่เอกลักษณ์
อะไรนะ ก็ฉันบอกแล้วให้พูดพูดเหนือไปเลย
แล้วแบบ
เรามาจากไหนเราก็พูดเหนือไปเลยเอออย่าไปดัดจริต
ใช่
อย่าไปดัดจริต ไม่ต้องดัดจริตเราเป็นคนกาญแล้วก็พูดภาษาเหนือของเราเป็นคนกาญไปเลยเออแต่หนูไม่ได้พูดเหนือนะคะ
อืม แต่กรรมการบอกว่า
มึงก็เหนือทุกคนบอกมึงก็เหนือ มึงก็พูดไปเลยเออแต่ก็น้องเข้ารอบ
เออ
พี่เลี้ยงอ่ะ
อืม
มาจากเมืองกาญ
อืม
มึงเห็นมือถือกูใหญ่ไหม
อืม
มันใส่ทองเท่ามือถือเนี่ย
เออ
แล้วก็ใส่ใส่สร้อยอ่ะอันเท่านิ้วก้อยกูอ่ะสองเส้นน่ะ
อืม อืม
กูบอกว่ากลับบ้านทางไหน
เออ
ทำไมเดี๋ยวพี่เต้า กูจะตีมึงไง
<laughs>
มันเป็นทองชุบโกหกของมึงกับของจริงกูเห็นไปร้านทองตลอด
เออ เออ
ลูกไปชุบ ชื่อไอ้โนด
เออ
ลูกไปชุบพี่เต้าชุบไว้มาหลังๆเนี่ย
อ่ะจะได้เป็นแบบสดใสตลอดไง
แล้วชุบหาของจริง
ไม่หมองไง อืม
มันใส่ของจริง
อืม
วันดีคืนดีก็แก้ผ้าแล้วก็เอาเงินมาโปรยบนเตียง
เออ
แล้วก็นอน
รวยไง
เออแล้วก็ซื้อตึกในเมืองเต็มไปหมด
อืม
แล้วมาใส่ทองปลอมกูไม่เชื่อหรอกทองปลอม
อืม
โอ้โหแต่งมันกูไม่ได้ดูไม่ได้ดูว่าแต่งสวยไม่สวยนะกูดูนิ้วกับแขนนะกูจะเอาอีโต้สับอยู่นะ โอ้ยตลกดีมิสเอิร์ธไทยแลนด์ที่ฝากติดตามด้วยนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เราเดินทางไปเวียดนามนะคะ
อืม อืม
พี่เต๋าเขาก็ต้องให้ไปด้วยนะคะเย็บยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ไปเวียดนามแม่ก็จะไปหาผัวที่เวียดนามนะคะเพราะแม่มีผัวเป็นคนเวียดนาม
อืม อืม
นะคะอืม
ไปกับพี่โก้อะ ไปด้วยกันไป
กูไม่ต้องนอน
เออทำ
กูไม่ต้องนอน
ทำไมอ่ะ
ก็เดินเดินอยู่ตอนนั้นไปฟิลิปปินส์ปีที่แล้วจัดที่ฟิลิปปินส์
อืม อืม
ก็พากูไป คาสิโน
อืม
ลงไปเสร็จกูก็นั่งดูมันเล่นเล่นเสร็จเธอเล่นเป็นเพื่อนฉันเธอเล่นให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันจะไปถ่ายรูปอ่ะ
อืม อืม
อ้าวดีสิ กูเล่น
เข้าทาง
เขาทางกันเทย แล้วแต่งตัวฟิลิปปินส์เขาไม่ค่อยมีกระเทยไง
อืม
อีโก้แต่งตัวโอ้โห
โอ้โห ชุดเพชรอะไรมาอ
เพชรเพชร accessory แบบแล้วโดนอะแล้วคนมันมอง
c เซสซอรี่ เอออืมสไตล์นางไง
คนมองทั้งทั้งเกาะอ่ะ
มาเป็นไฮโซไฮโซเลย
คนมองแล้วเขาไปซื้อไข่มุกอ่ะ
อืม เออ
ฟิลิปปินส์เขาจะดังเรื่องไข่มุก
อืม
เขาขายอีโก้อีกราคาหนึ่งอีโก้บอกทำไมแพงจังเดินมาบ่นบ่นกูก็เลยเข้าไปถาม
อืม อืม
เขาขายกูถูกกว่าของอีโก้ <laughs>
ขายดูที่ชุดไง
ดูที่ชุด
เออแต่งตัวดีมีสกุลก็แพงหน่อย
ทำไมฉัน ทำไมของฉันมันแพงทำไมของเขามันถูก
เออ
ขำนะคะ
อืม
อ่ะอย่าลืมนะคะติดตามได้นะคะ Miss Earth Thailand นะคะดรน้องนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฝากไปด้วยนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคะ
ครับ กับ
น้องโอมคัดเองโดยเฉพาะนะคะไปคัดทุกเม็ดไปคัดทุก
ใช่ละ
กิ่ง
หัวขมิ้นเขาเรียกเป็นหัว
รู้อีกเห็นไหมล่ะรัน
อ้าวทำไมอ่ะ
ขนาดพูดเลี่ยงบาลีแล้วนะไปคัดทุกหัวนะคะเอาอะไรคัดคะปากหรือมือ
มือ
นึกว่าปากคัด นะคะ
โรงงานเขาก็ต้องคัดมาสกัดมา
แล้วก็เฉือนเอาเปลือกออกนะคะเหลือแต่เนื้อขมิ้นนะคะเพราะว่าในเนื้อขมิ้นถ้าเกิดมันเนื้อมันเยอะๆเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าเคอร์คูมินอยด์
อ่า
ลดอาการอักเสบภายในช่องท้องนะคะกินเข้าไปซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปต่างจังหวัดต้องขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
ครับวันนี้หนึ่งกระปุกนะฮะราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับและมีโปรวันนี้เลยโปรสบายกระเป๋าครับซื้อห้ากระปุกเหลือแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยคร
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
บ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ